สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพก็กลับมาพบกับผม อาจารย์ Lakkaew อมโรสถ ในรายการออมสินความคิด สำหรับวันนี้ก็เป็นเรื่องราวของเรื่องเล่าชาวพุทธ ก็อยากจะ นำเกร็ดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า นำมาร้อยเรียง เล่าสู่กันฟังเพราะเรื่องราวของพระพุทธศาสนานั้น มีเรื่องเล่าเยอะนะครับไม่ว่าเป็นวัฒนธรรมประเพณีคำสั่งสอน เรื่องราวพวกนี้สำคัญมากนะครับผมเองก็ได้ทำหนังสือไปเยอะ ทำเรื่องกฎแห่งกรรม เรื่องของมงคลสามสิบแปดเรื่องของ มิลินทปัญหา เรื่องราวของประเพณีวัฒนธรรมต่างๆเหล่านี้ ทีนี้ทำอย่างไรเราจึงจะดึงเกล็ดเรื่องราวเหล่านี้มาร้อยรวมแล้วก็เล่าสู่กันฟังเพื่อจะได้เป็นประโยชน์ ที่นำมาเล่าลง YouTube นำเล่าสู่กันฟังเนี่ยเพื่อจะได้กระจายเรื่องเล็กๆน้อยๆเหล่านี้สู่โสตประสาทพอฟังแล้วน้อมนำไปปฏิบัติก็จะเกิดมรรคเกิดผล คนที่มีสติปัญญาสูงก็จะรับแล้วก็ไปปฏิบัติ เตี้ยลงมาหน่อยก็ฟังซ้ำสองถ้าเตี้ยลงไปเล็กๆก็ฟังกันบ่อยๆ ถ้าเตี้ยมากขึ้นก็ต้องฟังซ้ำแล้วซ้ำอีกทุบแล้วทุบอีกนะก็จะเกิดสติปัญญาเกิดขึ้น ก็ขอให้ฟังกันบ่อยๆแล้วน้อมนำไปปฏิบัติ ทำใดๆก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำ ถ้าเอาแต่ฟังไม่น้อมนำไปปฏิบัติธรรมะของพระพุทธเจ้าต้องนำไปปฏิบัติฟังและไม่ปฏิบัติก็ไม่ได้ประโยชน์เอาละครับวันนี้ เรื่องแรกที่จะน้อมนำที่จะเล่าให้ฟังก็คือ พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ตรงนี้สำคัญมากเลยนะครับเกิดเป็นคนแสนยาก ทำไมยาก เอาวิทยาศาสตร์ก่อน ผมจะเอาทางวิทยาศาสตร์ก่อนทางวิทยาศาสตร์ทาง โลกมนุษย์เราเนี่ยทางหมอนี่แหละเขาบอกว่าการที่จะเกิดเป็นคนเนี่ย ต้องมีสเปิร์มของพ่อเนี่ย ยิงเข้าไปในรังไข่ของแม่เนี่ยสี่ร้อยล้านตัว ท่านลองนึกถึงหลักความจริงสี่ร้อยล้านนี่เยอะไหมครับเยอะ แล้ววิ่งจุดๆเข้าไปในรังไข่ของแม่เนี่ยสี่ร้อยล้านแล้วที่จะมาเป็นตัวเราเนี่ยตัวเราตัวตัวที่เป็นคนเราเนี่ยหนึ่งเดียวเท่านั้นสี่ร้อยล้านเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวเนี่ยยากไหมยากครับ แล้วหนึ่งเดียวเนี่ยกว่าจะมาเป็นสมบูรณ์เป็นตัวอาจารย์ Lakkaew เป็นตัวท่านที่นั่งชมนั่งฟังอยู่เนี่ยหนึ่งเดียวเท่านั้นจากสี่ร้อยยากไหมยาก เอาละยากนะทีนี้พระพุทธเจ้าเปรียบเทียบยังไงประเด็นแรก พระพุทธเจ้าบอกเต่าตาบอด เต่าตาบอดตัวหนึ่งตาบอดสองตานะ แล้วก็จมอยู่ในท้องทะเลหลวงเนี่ย หนึ่งร้อยปี หนึ่งร้อยปีโผล่หัวครั้งเดียวแล้วต้องโผล่ไปในห่วงกลมๆเล็กๆเนี่ยแล้วก็โผล่ตรงคลือๆเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกร้อยปีต้องโผล่ไปตรงหัวห่วงเล็กๆเนี่ยให้ได้ต้องพอดีห่วงด้วย ยากไหมยากพระพุทธเจ้าบอกนั่นแหละเจ้าเต่าตาบอดเนี่ยร้อยปีต้องโผล่มาตรงห่วงเล็กๆเนี่ยให้ได้ เนี่ยยากยากครับพระพุทธเจ้าบอกนั่นแหละโอกาสที่จะ ได้โผล่เนี่ยนั่นแหละเท่ากับมนุษย์เนี่ยโอกาสจะเกิด มนุษย์เนี่ยเกิดเนี่ย ไอไอไอเต่าเกิดเนี่ยยากไงมนุษย์เนี่ยที่จะเกิดเนี่ยยากกว่าเจ้าเต่าได้อีก นะยากกว่าอีกไอเต่าเนี่ยยังเกิดง่ายกว่ามนุษย์เนี่ยยากกว่าอีก นี่คือเต่าตาบอดยากใช่ไหมมนุษย์เกิดยากกว่าอีก ต่อมาพระพุทธเจ้าบอกอีกกรณีหนึ่งนะให้สาวกของพระพุทธเจ้าเนี่ย เอาเอาเล็บเนี่ยจิกลงไปบนดิน จิกลงบนดินแล้วก็เล็บเนี่ยก็จะติดดินมานิดเดียวแล้วก็ชูขึ้นมาพระพุทธเจ้าถามว่าดินที่ติดอยู่ที่เล็บเนี่ย กับดินทั้งปฐพีอันไหนมากกว่าอ้าวดินทั้งปฐพีเนี่ยมากกว่าดินที่ติดที่เล็บเนี่ยไม่รู้จะกี่ล้านเท่าเลย พระพุทธเจ้าบอกว่า มนุษย์เนี่ยเมื่อตายจากภพภูมิมนุษย์แล้วเนี่ย ตายไปแล้วเนี่ยโอกาสที่จะเกิดเป็นมนุษย์อีก มันพอๆกับโอกาสที่จะเกิด เท่ากับดินที่ติดอยู่ที่ที่ที่เล็บเนี่ย เนี่ย นิดเดียวเองอ่ะเนี่ยเมื่อดิน เปรียบเทียบกับดินที่ทั้งปฐพีนิดเดียวอ่ะเท่านั้นเองเป็นไงครับนิดเดียวกับติดเดียวเนี่ยน้อยมากเลย โอกาสที่จะเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยนิดเดียวเป็นไงบ้าง น่าหวาดเสียวไหมครับหวาดเสียวครับยากมากเลยพระเจ้าเปรียบเทียบสองกรณีเนี่ยเกิดเป็นคนแสนยาก ไอ้ดินนี่น่ากลัวพอๆกับไอ้เต่าตาบอดเมื่อกี้นี้ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้ายังบอกว่าเมื่อเกิดเป็นมนุษย์แล้วไม่ทำความดีไม่สร้างคุณงามความดีเนี่ย มันก็จะเสียโอกาส ในธรรมบทพุทธพจน์ในธรรมบทเนี่ยมีหลายตอนที่พระพุทธเจ้าบอกวันเวลาผ่านไปเนี่ยทำอะไรอยู่ อย่าปล่อยเวลาให้มันผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ เพราะเวลามันผ่านไปเนี่ยโอกาสทำความดีมันก็จะน้อยลง เมื่อน้อยลงแล้วเราตายไปพวกเนี่ยโอกาสจะเกิดเป็นมนุษย์อย่างพระเจ้าบอกว่ามันดินที่ติดอยู่ที่ขี้เล็บเล็บเราเนี่ยมันก็น้อยลงเมื่อน้อยลงโอกาสมันจะเกิดเป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกมันก็เยอะเกิดเป็นมนุษย์มันน้อย เมื่อเกิดเป็นมนุษย์มันน้อย เมื่อตายไปพบท่านยมก็ไปแล้วทำความดีอะไรมาบ้างทำบุญมั่งไหมทำกุศลมั่งไหมทำอะไรบ้างโอ้โหไม่เคยทำเลยนึกไม่ออกเลยทำอะไรดีมีแต่กินข้าวร้อนนอนตื่นสายอายทำกินหมิ่นเงินน้อยรอคอยวาสนา ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอยู่เป็นประจำเลยไม่เคยทำความดีอะไรทำแต่ความชั่วอันนี้แหละครับท่านก็จะไปแล้ว ทุกขติภูมิทุกขติภูมิก็คือเป็นเปรตเป็นสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานอสุรกายไปกันที่ที่ไม่ไม่ไม่อยากจะไปมันก็ต้องไป นี่แหละครับพระพุทธเจ้าบอกว่าเกิดเป็นคนแสนยากให้จำเอาไว้แล้วก็ แล้วก็ต้อง ตระหนักเอาไว้ให้มากเลยเนี่ยเป็นเรื่องเล่าชาวพุทธที่เอามาเล่าเป็นเรื่องแรกเลยเพราะว่าพระพุทธเจ้าเตือนแล้วเตือนอีกเตือนแล้วเตือนอีก เตือนแม้กระทั่งวัยชราเหมือนกับใบไม้ใกล้จะร่วงสู่เจ้าทั้งหลายใบไม้มันเหลืองแล้วเนี่ย เสบียงเดินทางของเจ้ามีหรือยังเสบียงเดินทางของพระพุทธเจ้าก็คือบุญนะคนก็เข้าใจว่าบุญเนี่ยมันจะต้องใช้เงินใช้ทองใช้อะไรไม่ใช่ บุญเนี่ยไหว้พระสวดมนต์เนี่ยตื่นมาแต่เช้ามืดเลยอาบน้ำอาบท่าไหว้พระสวดมนต์เนี่ยบุญเยอะอยู่แล้ว ยิ่งกว่าทำทานอีกนะบุญไหว้พระสวดมนต์นี่แหละเพราะจิตไงบุญมันล้างจิตมากกว่าการทำทานซะอีก เพราะฉะนั้นเราทำบุญได้เยอะแยะแต่ละวันเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้น เกิดเป็นคนแสนยากนี่เอามาฝากกันวันละนิดวันละหน่อยนี่ ต่อมา ไหว้พระ ไหว้ทิศอย่างพระ อันนี้เราจะพูดถึงพระสูตรพระสูตรหนึ่ง แหมพระสูตรนี้ถ้าเกิด สังคมไทยเราเนี่ยสามารถเอามาเป็นหลัก เอามาเป็นตัวตั้ง ครอบครัวเข้าใจ สังคมเข้าใจโรงเรียนเข้าใจ นะฮะ บ้านเมืองเข้าใจ แล้วก็ชุมชนเข้าใจ ผมว่า พระสูตรนี้พระสูตรเดียวเนี่ยเอาอยู่ ประเทศชาติเจริญแน่นอน เขาเรียกสิงคลกะสูตร มันมีชายคนหนึ่งชื่อสิงคลกะเช้าก็ไปโน่น พระอาทิตย์ขึ้นก็ไปไหว้พระอาทิตย์ทุกเช้าทุกเช้า ในพระสูตรก็พูดถึงในสิงคาลกะนี่ก็ โพกหัวแล้วก็น้ำ ทุนั่นเลยสาธุแต่เช้าก็ไปเจอพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าบอกไหว้อะไรบอกไหว้พระอาทิตย์ขึ้นมา เอาใครสอนพ่อแม่ก่อนตายก็บอกว่าให้ไหว้ พระอาทิตย์ทุกเช้าเลย พระพุทธเจ้าท่านก็เล่าให้ฟังว่าพ่อแม่สอนไว้หรือเปล่าบอกไม่ได้สอนพระพุทธเจ้าก็เลย เล่าให้ฟังว่าอ๋อ เอ่อพระ ทิศที่จะไหว้เนี่ยก็คือมีทั้งหมดหกทิศคือทิศเบื้องหน้าหรือทิศตะวันออกเลยก็คือพ่อแม่เราเกิดมาก็ต้องเจอพ่อแม่ก่อน นะเกิดมาพ่อแม่ก็ทิศเบื้องหน้า พอเจอไม่เจอพ่อแม่ก็ต้องไปเจอหมอเจออะไรต่างๆเดียวแต่เจอพ่อแม่ก่อน มาเจอพ่อแม่พ่อแม่ก็เลี้ยงดูเรามาให้กินให้ข้าวให้น้ำให้ขนม แม่พาไปโรงเรียนพอไปโรงเรียนเจอทิศเบื้องขวาก็เจอครูบาอาจารย์พอเจอครูแล้วก็เจอเพื่อนทิศเบื้องซ้ายนะฮะ พอหลังจากนั้นแล้วก็ต้องไปเจออะไรพอจบโรงเรียนแล้วก็ไปเจออะไรเจอแฟนนะฮะเจอภรรยาทิศเบื้องหลังนะเสร็จแล้วหลังจากนั้นเจอพระก็ทิศเบื้องบน มีลูกลูกก็มาเบื้องหลัง เมียลูก ข้างบนก็สมณะชีพราหมณ์ก็เบื้องบน ไปเป็นผู้ใหญ่มีเบื้องล่างก็เป็นลูกน้อง เนี่ยมันก็จะเจอทิศทั้งห้าทั้งหก เราอยู่ในสังคมก็เจอทั้งทั้งหกทิศแล้วพระพุทธเจ้ายังสอนเนี่ยแต่ละทิศเนี่ยพ่อแม่เลี้ยงดูเรามาเราก็ต้องเลี้ยงดูพ่อแม่ยามแก่เฒ่าชราต้องดูแลท่านตอบแทนกันครูบาอาจารย์ท่านสอนเราเราก็เคารพท่าน นะเพื่อนฝูงจริงใจเราก็จริงจังนะเราก็ดูแลเพื่อนเราก็เคารพมีความซื่อสัตย์ต่อกัน เรา ทิศ ลูกเมียดูแลซื่อสัตย์ต่อกันนะ สมณชีพราหมณ์สอนเราให้มีความซื่อสัตย์เราก็ซื่อเราก็เคารพศรัทธาท่าน ลูกน้องเราก็เลี้ยงดูเขาอย่างดีลูกน้องมันก็ซื่อสัตย์ต่อเราเราก็ต้องดูแลเมตตากรุณามุทิตาต่อเขา เนี่ยที่ทั้งห้าทั้งหกเนี่ยเราไปดูให้ดีเหอะสิงคลกะสูตรเนี่ย รับรองว่าสังคมเราจะไม่ยับเยินเหมือนทุกวันนี้ เนี่ยไหว้ไหว้ทิศอย่างพระเนี่ยเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญทำเป็นหนังสือพระท่านก็เทศอยู่บ่อยๆหรือทำเป็นหนังสือได้เล่มโตๆเลยเพราะว่าแต่ละทิศเนี่ยจะทำต่อกันนะเราทำตรงเขาเขาก็ทำกับเราเราทำกับเขาเขาก็ทำกับเราเจ้านายทำกับลูกน้องลูกน้องก็ทำกับเจ้านายเนี่ย พระพุทธเจ้าสอนละเอียดเกี่ยวกับ ใครจะคิดว่าพระเจ้าสอนไปนิพพานสอนให้ ฆราวาสเนี่ย สอนให้ซื่อให้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสงบร่มเย็นเป็นสุขเนี่ยเขาเรียกว่าสิงคลกะสูตรเป็นพระสูตรที่เรียกว่าใช้ได้ในสังคมสอนให้อยู่กันในสังคมยังมีความสุข ที่จริงพระเจ้าสอนก็เรียกว่าคีหิปฏิบัติ คีหิปฏิบัติก็คือสอนฆราวาสเนี่ยหลักปฏิบัติฆราวาสธรรมนี่แหละที่อยู่กันในสังคม แล้วถ้าใครอยากจะระดับสูงขึ้นไป นะก็จะไปนิพพานก็ไปอีกระดับหนึ่งแต่ระดับชาวบ้านบ้านเรานี่นะเขาเรียกคีหิปฏิบัตินะอันนี้ก็คือการสอนไหว้ทิศอย่างพระ อีกอันหนึ่งเรื่องพระก็ทำนา อันนี้ก็เป็น เป็นเรื่องราวที่พระเจ้าใช้เทคนิค พิธีการสอน มนุษย์ธรรมดานี่แหละเรียกว่าท่านก็ เดินไปเจอชาวนา สมัยก่อนท่านก็จะเรียกกสิกสิก็คือกสิกรกสิกรรมอะไรเงี้ย ไอ้ชาวนาก็แซวพระพุทธเจ้าว่า เออเราเนี่ยทำนา พอได้ข้าวได้ปลาแล้วเราก็เอาไปขายเอามากิน ท่านน่ะเอาแต่ถือบาตรนะ ขอเขากินไปไม่เห็นจะทำไร่ทำนาเลยพระพุทธเจ้าบอกเราเราก็ทำนา ให้กสิเราก็ทำนาบอกไหนอะทำนามีแต่บาตรมีแต่จีวร ไม่เห็นจะทำนาเลยพระพุทธเจ้าบอกอ้าวท่านก็ทำนาท่านได้ข้าวแต่นาของเราเวลาทำแล้วเราไปถึงนิพพานเราทำให้ให้ไปสงบร่มเย็นเป็นสุขแล้วนาของเราทำเสร็จแล้วไม่ต้องกลับมาเกิดอีก เราไปสวรรค์เราไปนิพพานเราไปชั้นพรหมยังได้เลยเราไปสวรรค์ ชั้นไหนก็ได้นะ ไอ้นั่นบอกว่าอ้าว ทำไม ผลพวงจากการทำนาของเราเนี่ยทำให้คนเป็นคนดีทำให้คนไม่ต้องไปตกนรกยังได้เลย แล้วพระพุทธเจ้าก็เทศให้ฟัง ว่า ทำของเราเนี่ยทำอะไรได้บ้าง จนไอ้กสิเนี่ยชาวนาเนี่ยก็เข้าใจเข้าใจก็ได้ ซึ้งในรสพระธรรมก็เลยกสิเนี่ยก็เลยจะ เอาข้าวเอาปลาถวายพระพุทธเจ้านะ พระเจ้าไม่รับ ไม่รับบอกว่าสิ่งที่จะถวายเนี่ยไม่บริสุทธิ์แล้วเห็นไหมแค่พระพุทธเจ้า เปรยไปเป็นสิ่งที่ดีแล้วจะถวาย อาหารกับผู้เจ้าผู้เจ้ายังบอกว่าไม่บริสุทธิ์แล้วเพราะ เดี๋ยวจะหาว่าผู้เจ้าเทศพูดไปเห็นแก่อามิสสินจ้าง กลายเป็นของที่ไม่บริสุทธิ์นะอย่าเห็น <laughs> อย่าคิดว่าเป็นเรื่องเงินทองแค่ข้าวจะใส่บาตรผู้เจ้าผู้เจ้าบอกไม่บริสุทธิ์แล้วเดี๋ยวจะหาว่า เทศไปเพราะเห็นแก่เงินแก่ทองเห็นไหมไม่ใช่เงินไม่ใช่ทองผู้เจ้ายังไม่รับเลยแค่ข้าวเพราะฉะนั้นนี่ พระก็ทำนาพระเจ้าบอกนาของพระเจ้านั้นไม่ใช่แค่กินอิ่มเท่านั้นไปนิพพานยังได้เลยเห็นไหมครับนี่ก็คือเรื่องราวของ ที่ผมเอามาเล่าสู่กันฟังในวันนี้คิดว่าคงจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมผู้ฟังตามสมควรสำหรับวันนี้ก็คงจะ จบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
เพราะแผ่นดินนี้มีคุณหนุนนำไรนาข้าวปลาเลี้ยงถิ่น ยายตายาปู่ ไม่รู้พระคุณแผ่นดิน